สวัสดีค่ะ พบกับงวดนี้รวย ถ้าคุณอยากรู้เรื่องเร้นมุมลับพร้อมมาสัมผัสกับตัวเลขที่จะนำคุณไปสู่หนทางความมั่งมี ฝากกดติดตามช่องของเราเพื่อที่คุณจะไม่พลาดเรื่องราวเด็ดๆ คุณคิดเหมือนกันหรือไม่ว่าเรื่องราวความเชื่อของคนไทยนั้นไม่มีที่สิ้นสุด เพราะแต่ละคนมีความเชื่อความศรัทธาที่แตกต่างกัน แต่ความเชื่อที่อยู่ใกล้ตัวเราที่เราเชื่อนั้นและอาจเป็นการนำตัวเลขไปเสี่ยงโชคบ่อยครั้ง นั่นคือความเชื่อเรื่องแม่ย่านางรถ คนไทยมีความเชื่อมานับตั้งแต่โบราณแล้ว ว่ายานพาหนะทุกชนิดมีแม่ย่านางที่คอยช่วยเหลือ ปกป้องคุ้มครองไม่เว้นแม้แต่รถยนต์ที่เราใช้ขับขี่กันในปัจจุบัน ความเชื่อในเรื่องของแม่ย่านางก็ยังคงอยู่คู่กับสังคมไทยเสมอ เพราะฉะนั้นทุกปีคนขับรถหรือผู้ที่มีรถจึงต้องทำการไหว้แม่ย่านางรถเป็นประจำ เพื่อให้แม่ย่านางคุ้มครอง ให้เราแคล้วคลาดปลอดภัย มีโชค มีลาภ มีเงินทอง และเสริมดวงชะตาให้เจ้าของรถคันนั้น การไหว้แม่ย่านางรถตามธรรมเนียมในโบราณ มักไหว้ในช่วงสงกรานต์ ส่วนรถใหญ่ รถทัวร์หรือรถบรรทุก มักไหว้ปีละ2 ครั้ง ปัจจุบันนิยมใช้ฤกษ์สะดวกหรือก็คือฤกษ์ที่เจ้าของรถสะดวกนั่นเอง ส่วนเวลาไหว้แม่ย่านางรถ ควรไหว้ในเวลาตอนเช้า เริ่มจากการจัดโต๊ะไหว้ที่หน้ารถสตาร์ทรถและหลังจากนั้นทำการบีบแตรติดกัน 3 ครั้ง
สุทินนังวัตถุทานัง อาสวะ ขยาวหังโหตุ
เพื่อเป็นการเอาฤกษ์เอาชัย
ทุติยัมปิ
หลังจากนั้นเตรียมไหว้ด้วยการจุดธูป9 ดอกแล้วจึงกล่าวคำถวายของไหว้แม่ย่านางรถ
สุทินนัง วัตถุทานัง อาสวะ ขยาวหังโหตุ
การไหว้แม่ย่านางรถนั้นก็คงเป็นเพียงความเชื่อส่วนบุคคลจริงๆแต่ถ้าสำหรับนักเสี่ยงโชคด้วยแล้วก็คงจะนำตัวเลขใกล้ตัวอย่างนี้
ตติยัมปิสุทินนัง วัตถุทานัง อาสวะ ขยาวหังโหตุ
อย่างเช่นเลขป้ายทะเบียนรถที่จะนำไปเสี่ยงโชค ทว่าการกราบไหว้บูชาแม่ย่านางรถนั้น ไม่เพียงแต่จะบูชาเพื่อให้แม่ย่านางปกปักรักษาเราอย่างที่บอกไปเท่านั้น บางคนก็เสี่ยงโชคกับตัวเลขเดิมๆ เฝ้าคอย รอลุ้นกับตัวเลขนั้นมาเป็นแรมปี แล้วก็ไหว้บูชามาตลอด คราหนึ่งโชคเข้าข้างบ้างก็ได้ร่ำรวยจากการเสี่ยงโชคตัวเลขที่ใกล้ตัวแบบนี้ และตัวเลขแม่ย่านางรถนั่นก็คือเลข2เลข3เลข5เลข8และเลข7การที่เรานั้นบูชาอะไรสักอย่างหนึ่ง ก็อาจไม่ใช่บูชาเพื่อหวังให้โชคลาภหรือได้เงินทองเสมอไป แต่บูชาเพื่อที่จะทำให้จิตใจไม่ฟุ้งซ่าน และให้เชื่อว่ามีอีกสิ่งหนึ่งที่อยู่จากโลกหนึ่งคอยมองและดูแลเราอยู่ อย่าลืมนะคะ ถ้าคุณชื่นชอบเรื่องราวความเชื่อ เรื่องเร้นมุมลับ พร้อมมาสัมผัสกับตัวเลขที่คุณอาจยังไม่เคยรู้มาก่อน ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำเรื่องราวดีๆ กับงวดนี้รวย